คนเกิดวันอาทิตย์นะครับสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นรอคอยนะครับ คือเขาเป็นคนที่จริงจังนะกับการใช้ชีวิตนะครับเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องสำเร็จต้องทำให้ได้นะรอคอยได้นะคือเวลาจะทำอะไรก็จดจ่อนะเวลาทำอะไรแบบ ไม่ค่อยสนใจใครมากนักคือจดจ่อสิ่งที่ทำแบบบางทีเช่นถ้าเป็นในเรื่องของการอ่านหนังสือเนี่ยคืออ่านจนแบบไม่ได้ยินเสียงใครเลยเป็นคนที่มีสมาธิดีมากนะครับอ่ะดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไร ทัศนคติไพ่ขึ้นเป็นนักเรียนนักศึกษานะคือเรื่องของความรักเนี่ยคือก็เต็มที่นะแต่ก็ไม่ได้แบบอะไรมากนักไม่ได้มาคาดหวังอะไรเยอะแต่ถ้ามีความรักดีๆเนี่ยก็ชอบก็โอเคมีความสุขนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่แบบหลงระเริงความรักขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถ้ามีได้ก็ถือว่าเป็นความสุขของชีวิตเหมือนกันนะครับแล้วในเรื่องของ ตัวตนเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นคน introvert นะเป็นหนังสือด้วยคือเขาเป็นคนใจจดใจจ่อนะเป็นคนที่ทำอะไรแบบว่าไม่ค่อยใส่ใจใครมากนักอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะก็อ่านหนังสืออยู่กับตัวเองมีความสุขนะเป็นหนอนหนังสืออะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับเอาดูซิว่าแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณดูซิ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทย หากคุณอยากจะครองใจลักษณะที่หนึ่งจะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น The Sun นะครับเป็นการเข้าหานะบ่อยๆนะบางทีก็มีโอกาสที่จะมองคุณไม่เห็นเหมือนกันนะคือแต่ว่ามันเป็นจุดที่พยายามจะเดินผ่านพบเจอเข้าหาบ่อยๆซื้ออะไรให้ที่เป็นที่น่าจดจำนะอย่าทำอะไรเรียบเฉยพูดคุยอย่างเดียวต้องหาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่น่าจดจำด้วยจากการซื้อของให้จากการเข้าหาทักทายในเวลาแบบเดิมๆอย่างเช่นคุณบอกฝันดีเขาทุกๆ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรเงี้ยแต่ต้องเป็นเวลาเดียวกันทำให้น่าจดจำทำให้ดึงดูดคนคนนี้เข้าหาคุณมากขึ้นครองใจได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่2เป็นอย่างไรนะ นิสัยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นคาเฟ่นะเป็นสายคาเฟ่หรือเปล่านะ คือเขาเป็นคนที่ชอบรับฟังนะเป็นคนที่เอาใจใส่นะครับคนรอบข้างคนทุกคนที่ได้รู้จักคนคนนี้ก็เหมือนได้รับความสบายใจไปอีกหนึ่งทางด้วยนะเป็นคนที่จิตใจดีนะครับ ทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นเป็นโยคะ จริงจังความรักนะแล้วก็อยากจะได้ความรักดีๆเป็นที่พึ่งทางใจให้ซึ่งกันและกันรับฟังกันนะคือเป็นคนคาดหวังถามว่าคาดหวังสูงเหมือนกันกับเรื่องของความรักนะครับ แล้วเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะคือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากจะอะไรกับใครมากนัก introvert สองลักษณะนะแต่คนเนี้ยคือเป็นคนที่แบบเวลาจะเลือกคบใครเนี่ยเลือกเยอะนะไม่อยากให้ใครมาแบบมาล่วงรู้ความลับกับคนลักษณะอีกสองเนี่ยเยอะมากเท่าไหร่เลยเป็นคนเก็บตัวนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณ เป็นคนไทยหรือต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทย แล้วถ้าคุณชอบคนลักษณะที่2เนี่ยจะทำยังไงจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเจ้าชายถือถ้วยนะครับในเรื่องของการให้กำลังใจนะการเรียนรู้การทำความเข้าใจในเรื่องความรู้สึกเจอความรักแบบไหนมีความทุกข์เรื่องอะไรยิ่งใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะมีการเซอร์ไพรส์มีการให้กำลังใจกันยิ่งทำให้ครองใจกับคนคนนี้เป็นการทลายกำแพงนะทำให้ได้รับรักมากขึ้นพัฒนาความรักได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไปด้วยเช่นกันนะครับมาดูลักษณะที่3นะครับนิสัยเป็นอย่างไร ให้ขึ้นเป็นบาร์เครื่องดื่มนะครับเนี่ยเป็นสายปาร์ตี้เป็นสายเที่ยวหรือเปล่านะ <laughs> คือเขาคนนี้นะลักษณะที่3เนี่ยนะเป็นคนที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยเป็นคนที่ใจใหญ่นะชอบที่จะ เข้าหาชอบที่จะ ช่วยเหลือนะชอบที่จะเลี้ยงนะใครชวนไปไหนไปหมดนะถึงไหนถึงกันแบบนั้นเลยนะแบบทุกอย่างเนี่ยถ้าหากบอกขอให้บอกเถอะนะเต็มที่กับเพื่อนๆเต็มที่กับครอบครัวนะครับอ่ะ มาดูซิว่าในเรื่องของ ทัศนคติรักเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นนอนไม่หลับนะครับ ในเรื่องของทัศนคติเนี่ยนะมันเป็นในเรื่องของการที่จริงจังนะจริงจังกับความรักคือถ้าทุกข์เรื่องความรักก็นอนไม่หลับเลยนะทุกข์กับความรักเลยเพราะว่าจริงใจมากจริงจังมากแล้วเนี่ยการที่มีใครสักคนเข้ามาก็จริงจังเต็มที่นะให้รักไปเต็มหัวใจนะให้ร้อยก็เกินร้อยเลยนะครับ แล้วเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะคือเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะเข้ากันได้ทุกๆคนนะแต่ว่าคือก็ไม่อยากจะไปอะไรกับคนอื่นเยอะเลยใครมากดดันมากเกินไปแต่เป็นคนที่อยากเข้าหาเองมากกว่านะถ้าพร้อมที่จะเข้าหาก็เข้าหาแต่ถ้าไม่พร้อมเนี่ยก็อยากอยู่กับบ้านอยู่ในพื้นที่ของตัวเขาเองนะครับ แล้วมาดูซิว่าในเรื่องของอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณอยากจะครองใจนะสำหรับคนลักษณะที่3เนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็น3ถ้วยนะ <laughs> เขาหามีโอกาสนะเขาเป็นคนแบบชอบปาร์ตี้หรือเปล่านะคุณพาไปเลี้ยงหน่อยนะพาไปท่องไปเที่ยวพาไป ทำความรู้จักนะพาไป ดื่มไปดื่มไปทานกาแฟอะไรก็ได้นะสร้างความสุขทำให้เขารู้สึก อิ่มเอมใจมีความสุขแล้วก็เปิดใจคุยกับคุณมากขึ้นนะค่อนข้างดีนะพาปาร์ตี้หน่อยก็เป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างความสุขซึ่งกันและกันได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องสถานที่ดีกว่านะเนาะ สถานที่ถ้าเจอที่3ลักษณะเนี้ยจะเจอที่ไหนได้บ้างนะครับ1ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของออนไลน์นะ ในเรื่องของการพิมพ์แชทหาซึ่งกันและกันนะแอปพลิเคชันต่างๆก็มีโอกาสได้เจอนะครับ2ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสถานที่ทำงานนะครับในเรื่องของการที่ได้พบเจอไปดีลงานทำงานร่วมกันดีลธุรกิจไปร่วมกันเจอกันนะมีโอกาสหรือถ้าคุณกำลังเรียนอยู่ก็เป็นสถานที่ศึกษานะครับเป็นห้องเรียนเดียวกันหรือว่าเป็นต่างห้องก็ได้นะหรือเป็น ได้พบได้เจอในมหาวิทยาลัยหรือว่าในสถานที่ศึกษาก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ 3ไพ่ขึ้นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะเป็นห้างสรรพสินค้าก็ได้คุณเดินช้อปปิ้งนะไปท่องไปเที่ยวไปจิบกาแฟไปเลือกซื้อของนะก็อยู่ข้างๆคุณก็ได้หรือเดินไปผ่านไปมานะมีการสบสายตาซึ่งกันและกันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับมาดูซิว่าในเรื่องของลักษณะที่ควรระวังนะควรระวังนะครับดูซิ เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นครอบครัวนะไม่ใช่มาแบบครอบครัวนะคือในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจนะคนคนนี้มากับครอบครัวก็ได้นะการในเรื่องของการที่ได้เจอคนคนนี้นะมากับ คนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วเขามาเพราะความที่คุณไม่ได้คิดอะไรนะเป็นคนที่เหมือนแบบโอเครู้จักดีอยู่แล้วก็ไม่ได้อะไรมาให้ช่วยเหลืออะไรก็ช่วยมาให้ทำอะไรก็ทำนะครับ ต่อมาระวังยังไงคือมาพร้อมกับความลับนะเขามาพร้อมกับความลับบางอย่างที่มาคุยกับคุณนะครับ แล้วความลับนี้มันส่งผลอย่างไรดูซิไพ่ว่าเขามันจะมาควบคุมนะความลับบางอย่างที่มันเป็นในระดับครอบครัวนะมันเป็นเรื่องของการที่เขากำลังจะมาบีบบังคับบางอย่างให้ คุณทำตามเขานะรวมไปถึง คลุมถุงชนด้วยนะกับครอบครัวด้วยนะมาสองอย่างเลยนะครับไม่มาในรูปแบบที่เขามาบีบคั้นคุณว่าเขารู้ความลับบางอย่างให้คุณเนี่ยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยจะต้องไปแต่งงานกับเขาหรือเปล่าจะต้องถูกคุมถุงชนหรือเปล่าจะบังคับแต่งงานหรือไม่เนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับดูซิว่า แล้วควรทำอย่างไรนะไพ่แนะนำอย่างไรได้บ้างนะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ นางสาวมัจฉาเนี่ยคือบางอย่างนะมันก็เลือกไม่ได้เหมือนกันนะถามว่าทำยังไงมันก็ต้องหลีกเลี่ยงนะต้องพูดความเป็นจริงแล้วก็อย่าไปกลัวความลับอะไรบางอย่าง ความเป็นจริงคือความเป็นจริงอะนะอย่าที่จะไปกลัวจนเกินไปถ้าหากมันร้ายแรงเกินไปถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการคลุมถุงชนเนี่ยก็ต้องเรื่องกฎหมายเข้ามานะถ้าเป็นเรื่องคลุมถุงชนเนี่ยก็ต้องพูดถึงความเป็นจริงเรื่องของความรู้สึกนะพอไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ถ้าความรู้สึกคุณไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบถ้าชอบก็ไปต่อแต่สุดท้ายแล้วมันคือความกดดันมากกว่าถ้าคุณกดดันเกินไปก็ออกจาก ความสัมพันธ์ตรงนี้ดีกว่านะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจให้นะครับ